สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จัดโครงการต้นกล้ารัฐสภาครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตราราม เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา นางสาวสมอุษาบูรณเหตุรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการต้นกล้ารัฐสภา กิจกรรมรูปแบบรัฐสภาในโรงเรียนครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตราราม โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และคุณครูโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตราราม จำนวน สองร้อย คนเข้าร่วม โดยนางสาวสมอุษากล่าวว่า โครงการต้นกล้ารัฐสภานั้นจัดขึ้นเพื่อต้องการให้เด็กและเยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบอบการทำงานของรัฐสภา รวมถึงเพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมประชาธิปไตยที่เป็นรากฐานของการพัฒนาประชาธิปไตยให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งน้องๆเยาวชนนั้นเปรียบเสมือนต้นกล้าที่ต้องการพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำเพื่อให้เติบโตเป็นต้นกล้าพันธุ์ดีที่มีคุณภาพในอนาคตและหวังว่าโครงการดังกล่าวจะทำให้น้องๆเยาวชนมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาประชาธิปไตยต่อไป ด้านวรนันท์ขันแข็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตรารามกล่าวว่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐสภา รวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในฐานะตัวแทนของครอบครัวโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม รู้สึกภูมิใจอย่างมากที่รัฐสภาให้เกียรติเลือกจัดงานโครงการดังกล่าวที่โรงเรียน ซึ่งรัฐสภาไทยเป็นรัฐสภาที่ทรงเกียรติสง่างาม โดยเชื่อว่าโครงการต้นกล้ารัฐสภาครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนอย่างแน่นอน และหวังว่าทางรัฐสภาจะให้เกียรติกับทางโรงเรียนจัดงานเป็นประโยชน์กับเยาวชนในอนาคตด้วย ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักรพันธ์ พรนิมิตร สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ กล่าวว่าสำหรับโครงการต้นกล้ารัฐสภานั้น ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร มีความตั้งใจที่จะนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐสภาไทย มาให้เยาวชนได้รับทราบ โดยในครั้งนี้ได้คัดเลือกกลุ่มตัวแทนนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงวัยที่กำลังมีความอยากรู้อยากเห็น และมีความสนใจในเหตุการณ์หรือกิจกรรมทางการเมืองต่างๆ ว่าจะทำให้เยาวชนได้รับความรู้ในเชิงวิชาการ และการมีส่วนร่วมในสถานการณ์จำลองระบบรัฐสภาอีกด้วย
ต้นกล้าก็คือเป็นหน่อ ของที่กำลังจะเจริญเติบโตต่อไปนะครับแต่ต้นกล้านี้โดยตัวมันเองก็บอกเป็นเป็นกล้าก็คือนอกจากเป็นหน่อแล้วยังจะต้องเติบโตอย่างแข็งแรงนะฮะที่จะไปเป็น ส่วนหนึ่งที่สำคัญของรัฐสภา รัฐสภาเป็นสถาบันหนึ่งในสามสถาบันหลักของการปกครองประเทศนะครับ นอกเหนือจากฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายตุลาการ ดังนั้นวันนี้น้องๆที่มาร่วมโครงการต้นกล้ารัฐสภาก็เชื่อว่าในอนาคตในจากกลุ่ม สองร้อย กว่าคนในวันนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งที่มีความประทับใจได้ความรู้จากโครงการของสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้เนี่ยก็อาจจะในอนาคตอาจจะเติบโตไปเป็นสมาชิกรัฐสภา แล้วก็เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพทำให้การเมืองของบ้านเรามีคุณภาพในอนาคตต่อไปนะครับ
ทั้งนี้นางจงเดือนสุทธิรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับทางโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตราราม เพื่อร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายต้นกล้ารัฐสภาต่อไป สำหรับโครงการต้นกล้ารัฐสภาครั้งนี้ได้มีการแบ่งกลุ่มเรียนรู้รัฐสภาเยาวชน รวมถึงมีกิจกรรมบทบาทรัฐสภาจำลองให้น้องๆเยาวชนได้ร่วมเรียนรู้ อาทิการจำลองการประชุมสภาผู้แทนราษฎร การจำลองการตอบกระทู้ถาม การจำลองการทำหน้าที่รัฐมนตรี การจำลองการทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการแบ่งพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเป็นต้น